โอ้โห เรียบร้อยดีครับ โรงเรือนเมียบเอเลดนะครับ ราบเลยครับ ราบเป็นหน้ากอง โอ้โห เปิดแน่ๆมุ้งเปิดแน่ๆงานนี้ หักมะละกอหักแน่ๆต้องมีต้นหักแน่ๆ โอ้แรงขนาดนี้ บัตเตอร์นัทไม่เป็นอะไรนะครับ ดีที่ผมไว้ตัวทันนะครับเอาฟางมาลองก่อน ไม่งั้นเละแน่นอน ผมดูพยากรณ์อากาศ ว่าใน 2-3 วันนี้ฝนจะตกนะผมก็เลยเอาฟางมาคลุมไว้ก่อนครับ สดชื่นดีนะครับ ถ้าไม่เอาฟางคลุมนะ นอนอยู่ดิน <laughs> เละ ก็ขี้ดินล้อมอ้อมแน่นอนนะครับ มีเสียหายจากแรงฝนบ้างนะครับ น่าจะโดนลูกเห็บหรือเปล่าตรงนี้ เมื่อคืนมีลูกเห็บด้วยนะครับ อ๋อ สรุปว่ายังอยู่ดีนะครับโอ้ ส่วนบัตเตอร์นัทที่อยู่บนค้างนะครับ ก็ยังอยู่ดีครับใบเสียหายไปบ้าง แต่ ลูกยังอยู่ดีครับ ไม่ได้ตัดใบ ที่มันโทรมออกนะครับ ไม่มีเวลา <laughs> ช่วงนี้งานเยอะครับต้องเร่งปลูกแตงโม บัตนัดยังอยู่ดีนะครับ เรดแคริบเบียนไปแล้วครับ อันนี้ไม่ได้ปลูกเองนะครับ ปลูกตั้งตรง ต้นนี้ยังไม่ไปนะครับ แต่มะละกอเรดแคริบเบียนต้นนี้ไปแล้วครับ เรียบร้อยเมีบเอดเลด ชุ่มฉ่ำ มาสำรวจโรงเรือนแตงโมกันต่อครับ เป็นไงบ้างครับ
งานเคิร์งอีกแล้วครับพี่น้อง
งานหยาบ
งานเคิร์งงานยาวอะไรล่ะ ดูดิเปิดหมด
หมูเปิด
แก้ผ้าโอ้โหนี่หักเลยแตงโมข้างใน
เลยครับ แตงโม
เพราะว่าไอ้พอมันเปิดปุ๊บมันกระพือไง
โหช้ำเลยครับ โอ้โห
ช้ำชอก
เข้าไปข้างในเลยดีกว่า โอ้โห ยับเลยครับ แถวข้างนอกแตงโมยับเลย
ยับเยินเยินยับโอ้โหโดนทับด้วย
โอ้โห
นี่ขนาดล็อกไว้นะถ้าไม่ล็อกไว้เนี่ย แถวนั้นอ่ะสองแถวนั้นอ่ะเปิดขึ้นหมด
แตงโมเสียหายครับเสียหายหนักเลยครับรอบนี้ โอ้ทำการเด็ดยอดไว้ให้เรียบร้อย มันจะฟื้นไหมเนี่ย ทำการย้ายถุงแตงโมมาไว้ฝั่งข้างในก่อนนะครับ รอซ่อมมุ้งให้เสร็จก่อน แล้วค่อยจะย้ายกลับเข้าไปนะครับ เผื่อวันนี้ฝนตกลมแรงอีกนะครับ อาจจะเกิดความเสียหายเพิ่มนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ซ่อมเสร็จแล้วค่อยย้ายกลับไปนะครับ มีนกเข้ามาหลบฝนข้างในด้วยนะครับ โอ้โห เรียบร้อยดีครับ พับลงเรียบร้อยดีแล้วนะครับ โอ้โห โรงเรือนเมียบเอเลดนะครับ ราบเลยครับ ราบเป็นหน้ากอง
โอ้น่ะคน ถอน
ลมแรงมากนะครับเมื่อวาน พับลงเลยหักหมดเลยนะครับ เสียหายหนักเลยครับ มาสำรวจป่ามะละกอกันบ้างนะครับ เป็นไงบ้าง มีหักมีเสียหายหรือเปล่า กำลังสุกเต็มเลยนะครับ ต้นนี้มันหักอยู่แล้วนะครับ ต้นที่กรีดไว้ ตกหลุม โอ้เจอแล้วครับ มีหักแล้วหนึ่งต้น หักเลยนะครับ ลูกหล่นเต็มเลย มีต้นไหนอีกหรือเปล่า โอ้ต้นนี้นอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้ว สงสัยจะง่วง ต้นนี้ก็นอนอีกแล้วครับ สงสัยจะหนักลูก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ